สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เรามาอยู่กลางภูกลางไร่เลยเนาะครับเนาะ สิพามาชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนาะครับ เพิ่นเปิดอยู่เถียงนากลางไร่ครับผม ฟังบ่ผิดครับ อยู่เถียงนาครับผม บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวครับ อยู่กลางทุ่งกลางทาเลยครับ กลางไร่มันครับผม กลางไร่มัน โอ้ ทางบุญฟ้าคืองามแท้พุ่นแหม ฝนกำลังสิย้อยครับ ทางพุ่นก็ได้ เบิ่งร้านเพิ่นโลดครับ นี่ล่ะ <laughs> อยู่ในป่ามันเลย บรรยากาศอย่างใดเลย นี่ครับ โอ้ มีอาหารตามสั่งพร้อม
จ้า
อืม เนื้อหมก เนื้อหมก อ๋อ นี่ครับ
เนื้อหมก
ครับ ใส่เนื้อล่างแล้ว โอ้ กระเทียมเจียวหอมๆ
เอาชัวเอา
ชืบ โอ้ มีทั้งสดทั้งเปื่อยเลย
เพิ่มอีกหนึ่งถุง มันธรรมดาสามพิเศษหนึ่ง
สามถุงเนาะ
แม่น
ซิมน้ำซุปก่อน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมันสิแซ่บนำน้ำซุปนี่แหละเพิ่นว่า โอ้ย บาบาบ แซ่บอยู่ อืม ได้การของเพิ่นอยู่ เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเป็นเหือ ใส่เบิ่งซุมหมกไว้เป็นจั่งใด ทางเทิงนี่มันเนื้อเปื่อยครับ เนื้อเปื่อยลูกชิ้น บางซุมอยู่ตะลุ่มเราหมกไว้
น้ำก้นหม้อสิ
โอ้
โอเค
คักเลยครับ ชมพูชมพู อ่า เผ็ดตื้มเปรี้ยวตัวบัดนี้ มีบักพริกหยังแหน่ พริกหยังแหน่มีเบิด ใส่เบิดเลย พริกป่น อันนี้พริกผัด โอ้ อันนี้น้ำส้ม จืบ อ๋อ ซอสพริกครับ ขาดบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวอุดร
ก็ซื้อแต่ละเทียเทียละ ก็ต่ำก็สามสี่ถุง
โยกโยก น้ำตาลบ่ใส่ ซอสพริกหวานแล้ว
เรื่องอะไรล่ะ งานมาเรียนนะ
อืม ยั่วๆให้เข้ากันครับบัดทีนี้ โอ้เข้มข้นเข้มข้นครับโอ้เส้นบักหลายนะครับโอโยเลย ทีเด็ดเลย วิวดีครับเบิ่งโลดบรรยากาศ <laughs> โอ้ย สุดแล้วครับร้านนี้ ได้การได้การ กะปิครับกะปิ นี่เตี๋ยวอุดร ต้องมีพริกกะปิ อื้อหือ ได้การได้การ พริกจี้ ต้วยกะปิเข้าไป อืม
เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวบ่กินกะปิมันเป็นหยังจั่งบ่แซ่บ
ได้บักหลายใหญ่ไหม มันกับเนื้อยังแดงๆเลย ชมพูชมพูสะดุ้งสะดุ้ง อื้อหือ อื้อหือ เข้มข้น เนื้อสดครับ แซมพูแซมพูเลยทีเดียว อื้อหือ พริกจี้ครับ รถเขามาเรื่อยๆครับ ในของแซ่บคนตามมากิน ลูกชิ้น อืม ก็ได้กินไปแล้วเหลืออะไรครับ เน้นๆเลย อ่าตัว อื้อหือ บักพริกบักพริกพริกจี้ โอ้ เผ็ดขึ้นน้ำกลนหรอไปพี่น้อง ลองเนื้อเปื่อยบ้าง อืม บ่ถึงกับละลาย ยังได้เคี้ยวยังได้เคี้ยว เข้มข้นหอมนัว คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปนึงนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแรงใจให้บ่าวบอยเด้อ เฮาพบกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ร้านเพิ่นโอ้ ได้การขนาดครับ ก๋วยเตี๋ยวสไตล์เถียงนาครับอยู่กลางทุ่งกลางท่ากลางไร่มันไร่อ้อยครับ มื้อนี้ฟ้าฝนก็ กำลังสิตกครับ นี่ครับทางลงมาครับอยู่ถนน กุมภาวาศรีธาตุครับ อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลเวียงคำเนาะครับขันเข้ามาจากทางศรีธาตุ ก็เลยที่ทำการเทศบาลตำบลมาบ่ไกลครับ นี่ครับเทศบาลตำบลจะอยู่ทางพี่นะครับ อยู่ทางนี่ครับ ส่วนนี้ที่เป็นทางมุ่งหน้ากุมภาวาครับนี่ครับป้ายร้านเพื่อน ก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งเนื้อสดเนื้อเปื่อย เอ้ยราคานี่ครับราคาหนาคบหาครับผมย่อมเย่าย่อมเย่า ส่วนแบบที่บ่าวบอยกินเมื่อหันนี่ก็เป็นราคาจัมโบ้นะครับบ่มีในป้ายครับแต่กับบ่แพงครับผม มาลองริมซิมรสกันได้ที่เด็ดเลยครับเบิ่งบรรยากาศทรงทิ้งท้ายครับ สุดยอดครับผมพอไม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ